หว่านแหกินข้าวปลาครับพี่น้อง ฟักปลาก้อยปลาไปเบิ่งกันครับ สูตรบ่าวยอด มาไทยตัวนี้มา ฟักครับฟักให้ละเอียด ปลากะคักนี่ปลาปลาสลิดปลาสลิดกับปลาสลิดกับปลาขาวหน้าครับปลาขาวสอยอยู่ซ้ายเลย นี่ฟักฟักให้ละเอียดบ่ให้มีก้างครับ ฟักแล้วเกลือใส่นิดหน่อยครับพี่น้อง ถ้าบ่ใส่เกลือย่างหัวขันใส่หมูแดงมันตีบ่แข็งครับ คน มดแดงครับพี่น้อง ขันเกลือแล้วหมูแดงต่อก่อนจะหมูแดงมีคาถาดี นวบมือกันเจ้าครับพี่น้อง พุทธังกัดกูจังธัมมังกัดกูจังว่าซั่นสังฆังลงไข่กูนว้ายว่าซั่น ไปเอายอมมัน กัดจริงๆไป มาไปก่อนคันคันคันพี่น้องไป ตุกเล็ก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  คันหมูแดงแล้ว คันน้ำมันออกพี่น้อง คันน้ำมันออก มันตีแห้ง มันตีเป็นผงเลย เนี่ยต้องพ่อเกลือต้องพ่อหมูแดงพร้อม มันเป็นผงเลยออกมา ปลาน้ำออกระเบิด นี่ก้อยหน่อยครับปลาบ่ได้หลาย หลังจากนั้นครับใบบักกูด นี่ใบบักกูด ซอย หอมแดงครับ นี่จะมีหอมต้นก็ใส่ได้แต่จริงผมมีหอมแดง ซอย หรือผักขี้ไปเรื่อยครับ ซอย หรือบ้านผมเอิ้นผักใบมุน ซอย เครื่องหอมพร้อมแล้ว ลง ผงนัว อันนี้บ่แม่นสปอนเซอร์ถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์ติดต่อมาก็ได้ ใส่ ใส่หลายแซ่บหลาย พริกผง นิดหน่อย มันจะเผ็ด ถ้ามักเผ็ดก็ใส่หลาย ลงมา ข้าวคั่ว น้ำปลา อันนี้ก็บ่เป็นสปอนเซอร์แต่ก็อยากเป็นสปอนเซอร์ติดต่อมา นิดหน่อย พอใส่เกลือไปแล้ว คน คนหลายเห็ดอยู่นี่ ปองแรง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  เรียบร้อยครับ เฮ็ดกินเองอยู่กลางทุ่งมือดำเล็บดำ ว่านแหมาเมื่อกี้อย่าด่ามา ปากผม ซิม อืมแก้วเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับ